ส่วนที่จังหวัดนนทบุรีค่ะมีอดีตนักโทษนะคะเพิ่งพ้นโทษมาแค่2 เดือนแต่ว่าคราวนี้ค่ะแอบปีนบ้านของคนอื่นไปขโมยทรัพย์สิน กล้องวงจรปิดจับภาพนะคะคนร้ายเป็นผู้ชายให้คุณผู้ชมสังเกตการแต่งตัวนะตอนนี้เขาแต่งตัวแบบนี้นะคะก็ขี่รถจักรยานยนต์คันสีแดงมาจอดแล้วก็เดินขึ้นไปบนชั้น2ก่อนปีนข้ามไปยังบ้านที่เกิดเหตุไปขโมยทรัพย์สินก่อนจะกลับออกมาแต่ช่วงจังหวะที่กลับออกมาเนี่ยเขาเปลี่ยนชุดค่ะจากกางเกงขายาวตอนแรกพอออกมาเป็นกางเกงขาสั้นแล้ว แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งซอยติวานนท์ 24 ตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีกลางดึกของ 22 มิถุนายนคนร้ายเนี่ยได้ทรัพย์สินนะเป็นสร้อยคอทองคำ5 บาท 1 เส้นยังมีพระเลี่ยมทอง 1 องค์นาฬิการวมเงินสดด้วยเงินสดก็ 13,000 กว่าบาทคดีนี้ต้องบอกว่าต้องชื่นชมตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ใช้เวลา 4 วันจับกุมตัวผู้ก่อเหตุคือในอาร์ตอายุ 45 ปีเป็นผู้ต้องหาได้ที่ห้องพักรายวันในตรอกสาเกพร้อมกับเงินสด 128,000 บาทเพราะเขาเอาทองไปขายแหละก็มีทองที่เอาไปขายยังมีเรื่องของนาฬิกาแล้วก็เงินสดอีกผู้ต้องหารับสารภาพอ้างบอกว่าเพิ่งพ้นโทษเมื่อเมษายนวันเกิดเหตุมาหาเพื่อนที่ห้องพักอยู่ติดกับบ้านผู้เสียหายนี่แหละแต่ด้วยความที่เพื่อนมาอยู่แล้วก็เห็นว่าเอ๊ะบ้านเนี้ยหลังใหญ่ดีคงจะมีทรัพย์สินเยอะตัดสินใจปีนระเบียงข้ามไปเลยนะจากห้องพักของเพื่อนข้ามไปยังบ้านหลังดังกล่าวแล้วปรากฏว่าบ้านหลังนั้นไม่ได้ล็อกซะด้วย
เหตุน่ะมีคนอยู่ในบ้านไหมครับ
มีครับ
แล้วเราเข้าไปหยิบยังไงเขาไม่ตื่นหรอหรือว่าไง
คือผมก็เดินเข้าไปแล้วผมไม่เห็นคนหรอกครับแต่พอดีช่วงจะหยิบเนี่ยเขาก็เห็นผมเห็นคนผมก็เลยแบบ รีบคว้าทองแล้วรีบเดินออกมาครับ
อ๋อทองเลยมันวางอยู่ตรงไหนครับ
ว่าน่าจะอยู่บนเตียงครับ
ก็ทางตำรวจสภ.รัตนาธิเบศรดำเนินคดีนะครับข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะ ปรากฏว่าพอคีย์ประวัติเข้าไปใส่ชื่อเข้าไปโอ้โหขึ้นมา ปี 2556 ถูกจับข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนพื้นที่ก็คือสน.ท่าข้าม ตอนนั้นโดนจำคุกไป7 ปี 5 เดือน ออกมา7 ปี 63 นะประมาณ 63 64 ปี 64 ออกมาปั๊บเอาเลยสน.โชคชัยโดนข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนถูกจำคุกอีก2 ปี
เนี่ย
2 ปี 64 65 66 ออกมาเนี่ยพ้นโทษออกมา เอาอีกแล้วมางวดนี้ประวัติก็คือ ออกคุก ก่อเหตุกับคุกออกคุกก่อเหตุกับคุกอยู่อย่างเงี้ย เหมือนไปทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วอ่ะทำได้แต่อย่างเงี้ยเก่งแต่แบบเนี้ย
เขาออกคุกเป็นว่าเล่นเลย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ